ถ้าน้องเองกินเงินคนไม่มีทางสู้เหรอเองอย่ารังแกคนที่อ่อนกว่าดิเองลองกับพี่ไหมสักสามวินไม้
ไม่ครับพี่ไม่ ได้ได้ครับพี่ได้ครับ อุ๊ย
เฮ้ยไอ้น้องไหวไหมเนี่ย
ไหวไหวครับพี่ไหวครับ กากจัดเลยอะ ไอ้หนึ่งหนึ่งป่ะครับ
พี่เดทำอะไรพี่เด
ผมมันบิดกูป่ะวะ
พี่เดทำอะไรอะ
ได้เดิมพันน้องชาย
อเดเดิมพันด้วยเหรอ
ใช่สามวินแสน สามวินแสนนะครับ
อยู่ว่าต้นไหนอะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพาคนไปรู้จัก
เออวอร์โซนหนึ่ง
เข้าไปหาพี่คนเดียวนะ
เฮ้ยผมมีก่ออยู่นะอีโมหน่อย
ฮัลโหลฮัลโหลเดย์เดย์เปล่า
เฮ้ย
ฮัลโหลเดย์เดย์เปล่า
ใช่ใช่ครับพี่
ทำอะไรน้อง
ว่า เดิมเดิม
ได้เจอกันนานเลย
เดิมเดิมพันครับพี่
อ๋ออ๋อโอเคเดี๋ยวเดินให้เสร็จคุยกับพี่เลยนะ
ได้ได้ครับพี่
เออโอเคโอเค
<laughs> เฮีย รั่วจังวะ ไอ้เหี้ยเลียวไอ้สัตว์ บวกหนึ่งเซตนะครับ ก็เป็นอยู่อะ เฮียจะเล่นกับกูไหมเนี่ยไอ้เฮีย บวกสองนะครับ ฮัลโหลครับพี่ครับบวกสองเซตนะครับ
โอเคครับ
ปอก3 เซตนะครับ โอนก่อนได้ไหมครับ300,000
เลขอะไรครับ
เลข1180ครับ1180โอ้ยโอนจริงเหรอต่อไหมครับ
ได้ครับ
โอเคครับ อืมอืม ฟองหนึ่งเซตนะครับ ไม่ได้คอมพิวตูด อ๋อ เอาก็ได้ก็ได้ บอกสองเซตนะครับ รวยจังวะเฮีย บอกสามเซตนะครับ
ไม่พี่ผมพอแล้วพี่
โอเคครับโอเค กระเป๋า1180ครับ เออเล่นไม้ไหมครับ
พอแล้วพอแล้ว
โอเคครับผมมากครับ อุ้ย600,000แล้วด้วย
ดูดิดูดิทวิตผมเป็นสีม่วงอะมีใครทำได้เปล่าไว้ทำไม่ได้ดิ
โอ้สวัสดีครับพี่แจ็ค
ถ้าน้องเองกินเงินคนไม่มีทางสู้เหรอ
เปล่าเปล่าครับพี่ เขาเล่นเองครับพี่
เองอยากมีเรื่องเหรอเองอยาก
ไม่ไม่ ไม่ครับพี่ไม่
เองอยากรังแกคนที่อ่อนกว่าดิ
ได้ได้ครับพี่ได้ครับ
เองลองกับพี่ไหมสักสามวินไม้
ได้ได้ครับพี่ได้ครับ
มาเดี๋ยมาเดี๋ย
พี่เนสกอร์เรามันสีอะไรเนี่ยพี่เนเวอร์
โคตรโหดนะพี่สับ
เราสีแดงเนี่ย
ได้ได้ครับพี่ได้ครับ
เฮ้ยไอ้น้องไหวไหมเนี่ย
ไหวไหวครับพี่ไหวครับ อุ๊ย
ฮัลโหลเดี๋ยวพี่เอาไฟแช็กเตรียมจบโลน้องแล้วน้องถ้าเล่นอย่างเงี้ย
ได้นะครับพี่ใจเย็นครับพี่
ถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้
เอาพี่อยู่ MK ด้วยครับพี่
ตอนโลลั่นเกิน
ใส่มาทดสอบต่อคนเฉยๆทดสอบต่อคน
โอเคครับพี่
อารมณ์เมมไป
ผมฟังวันมิวพี่
ทำไมมัน47หมดเลยวะ
ใช้ได้ใช้ได้
ฮัลโหลปอโลรุ่งเฮียนไหนเฮียไข่เจียวพุ่งจัดโอ้โห
อุ้ย
อย่าร้องไห้เดี๋ยวเวลาเจอพี่อะอย่าร้องไห้นะ
พี่ก็หาไม่เจอเนี่ย
เฮ้ยพี่ โหลเอเดียสองอัน
แค่ให้แก้เอาปะ
ผมสั่นนะครับพี่ผมสั่น
โอเคเนาะ
โอ้ไม่เป็นไรพี่
เดี๋ยวเจอกัน airdrop นะเนาะเดี๋ยวพี่ไปช่วยเดี๋ยว
เอาพี่ พี่เล่นด้วยเหรอ
ให้พี่เส้น
พี่
บอสไม่ 20
ใหญ่
พี่ไปคุยกับน้องผมหน่อย
คนเนี่ย
ใครอะใครอะ
เออเจียวอะครับ
เดี๋ยวพูดไม่เข้าหูพี่จบโลเลยนะ
ได้ได้ได้พี่ได้
พาไปสู่ศาลเลยนะถ้าพูดไม่เข้าหู
เออ ฮัลโหลฮัลโหลเจียวเจียวเจียว เจียวมาหารุ่นใหญ่หน่อยดิ
นี่
อยู่ไหนอยู่ไหนเจียวอยู่ไหน
จำจะไปรีของมาล่าง
เออเดี๋ยวไปหาเบลล่าง ลงกระลาดกลางนะครับพี่
ได้ได้น้องได้
ดูบ้องดูบ้อง
ถ้ามันพูดไม่เข้าหูพี่พาไปสุสานเลยครับ
แต่พี่จบโลแต่พี่จบโลจริงพี่เคยได้ชื่อเสียงมาด้วยเนี่ย
ไอ้โจ พวกกู
จี๊ด
แบบชื่อเสียงแบบไหนพี่
ตีไปตั้งเยอะนะเว้ยทำไม คน สกอร์มันขึ้นนิดเดียวเองวะ
เลื้อนเลื้อนอะเลื้อน
อ๋อ
ใช่น้อง
จริงมันอะ
เอาวันนี้พี่ช่วยระดับผมด้วยเหรอ
ใช่ใช่แล้วเต่าเต่าไปไหนเต่าอะเต่าอะ
เอ้ยเต่าเต่าไหนครับพี่มีแต่ช็อป
อ๋ออ๋อลืมลืมว่าจะนัดชวนกินข้าวหน่อย
อ๋อได้ได้ครับพี่
โอเคเนาะ
เดี๋ยวเขาน่าจะจำพี่ได้อยู่อะ
โอเคพี่ฝันร้ายเขาเลยอะจำพี่ได้อยู่แล้ว
ใช่เหรอ
เคยชนประจันหน้ากันอยู่
อ๋อเคยไปชัดหน้ากัน
คือวันนั้นพี่สั่งเด็กๆพี่บอกว่าเด็กๆลุยเต๋าดีเลยอะ
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ พี่อย่าทำร้ายหัวแก๊งผมเลยครับพี่
โอเคโอเค
เจียวอยู่ไหนมามึงเคลียร์รุ่นใหญ่ดิเนี่ยเจียว
ไหน
เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยหน้ากูเนี่ย มึงเห็นไหมเนี่ย
อุ้ย เฮ้ยน่ากลัวว่ะ
มึงคุยดิ
ฮะฮัลโหลเดี๋ยวจุดหลีให้พี่หน่อยจุดหลีให้พี่
โอ้โห
เออแป๊บนึงนะครับพี่เดี๋ยวผมไปเอาไปเช็ค
โอ้พี่
ไวไวไวเดี๋ยว
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ดีน้องดีน้อง เอ็กชื่อเจียวใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยใช่ใช่ครับพี่รู้จักผมด้วยเหรอครับ
ได้ข่าวว่าแสบว่ะ
โอ้
ได้ข่าวว่าแสบว่ะ
ไม่ไม่ครับพี่ไม่ครับ
พี่พี่พี่จะดูด72คาเมลหรือว่าเอสแดงอะครับพี่
เออเอาอะไรก็ได้มากระแทกคอพี่ดีดิพี่คอแห้ง
ได้ได้ครับ
สวย
ได้ได้ไหมครับพี่
สวยสวยแล้ว ได้ได้
โอเคครับ
พี่เดีย
ใช่แล้วลื่นคอ ฮัลโหลเดี๋ยวไม่ใช่โค้กยาซ่านะน้อง
โอเคครับ
โลกนี้อยู่ยากนะพี่
เวทวิ่งมาต่อยเวกับพี่จอนหน้าผับอะ
ครับพี่ครับ
วิ่งมาอยู่
เวลาพี่ไปเย็น
มาต่อยเลย
สะเทือนทั้งซอยอ่ะ
แล้วก็บอกโทษครับพี่ชาย
โอเคนะเดี๋ยวเราเจอ airdrop เลย
กวนตีนกวนตีนกวนตีน
ยังไงดี
เอาไงดีวะเปิดนะ
มึงเอาใครมาเนี่ยมันหลุดเม็ด
พี่วะ
มันหลุดเม็ดมันเนี่ยมึงเอาใครมาเนี่ย
เหมือนมึงดูแจ็คกี้มาไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้โห กูว่ามันยังเด็กกว่า กูไอเซนเด็กแล้วนะกูเจอไอ้เหี้ยที่ไปกูโอ้โห
มึงรู้ไหมใคร
ใคร
เอามึงรู้ไหมว่าใคร
ใครไอเลียวเหรอ
เออไอ้เลี้ยว
โอ้โห เลียว เตือนยันน้องซอยเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
ไอ้หัว
เอาไปเลยพี่5,000
ขอโทษครับ
อ๋อมึงไปต่อยพี่แจ็คทำไมอ่ะ
ไอ้นี่อยากโดนตบโลใช่ไหม
ไม่เอาครับพี่
พี่ให้เอ็ก3 ทีพอตบโลอ่ะ
เรื่องไหน
เมื่อกี้พี่แจ็คเขาเพิ่งตบไม้พี่ไปน่ะ
ใช่เหรอ
คนเรามีกี่คน
เฮ้ยทำไมใส่เกาะแก๊งเราด้วย
มีแค่นี้อะพี่
เขามาช่วย airdrop ไป
โอ้โหโอเค
ลองกับพี่เขาหน่อยข้าง
คน
ไม่เอากลัว
มึงลองหน่อยสัก
ค่อยหลั่น
หรอครับพี่ชายสามคนมีพลาสติกขายผมสัก2 ชิ้นไหมครับ
ขอพี่คนนี้ครับ
ขอพี่รุ่นใหญ่คนนี้
พี่ไม่ค่อยดำน้ำแบบมันเดี๋ยวมือเปื้อน
ไม่มีใครมีเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีเลย
อ๋อโอเคผมครับ
เดี๋ยวมือเปื้อนพี่ไม่อยากดำ
เนื้อมัน
เฮ้ยมาลูกติวมาคน
มึงดู
ดู
บ้านโจเซฟแคปรูปหน่อย
ไอ้ลูกไหนนะ
แคป
ติวลูกติว
รู้ลูกไหนแล้วพี่
ฮัลโหลครับพี่
เราเล่นลูกไหนอ่ะ
ลูกซิลเวอร์ครับพี่ที่ซิลเวอร์
โอเคน้องเดี๋ยวพี่เข้าไป พี่ขอดูด ลีมบัวนะ
ได้ครับพี่
บ้านโจเซฟแคปรูปหน่อย ที่บอสโจเซฟทีอยู่ปะ พี่โจเซฟทีอยู่ไหมที
มาเดินเล่นไอ้นี่อยู่
เล่นมาเช็คชื่อหน่อย
ลูกไหนอะพี่
พี่คนนี้รุ่นใหญ่พี่คนนี้รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่วะ
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่อุ้ย
รุ่นใหญ่มา
เฮ้ยอย่าไปเดินเบียดเขาดิเฮ้ยโอ้โหอย่าไปแย่งพื้นที่หายใจเขาดิ
ฮัลโหลฮัลโหลครับพี่รุ่นใหญ่ครับทำไมตัวพี่ใหญ่ๆจัง เฮ้ยขอโทษครับพี่ขอโทษครับขอโทษครับพี่ขอโทษ
กบดิเอกบดิกบดิ
ครับพี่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 
เห็นอยากก็หลอกพี่เขาดีเฮีย
เอ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวหลบไม่เกี่ยวหลบ
เอาหลบครับพี่แหวนเท่จังครับพี่
ไม่เกี่ยวหลบ
เซนเอาไม้ลงหน่อยได้ไหม
อะไร
พี่ต๊อบไหม
เอาไม้ลงหน่อยเอาไม้ลงหน่อย
เออ
อุ้ยเซนโอ้โหไอ้เหี้ยโดนถีบเพื่อนกู
บ้านโจเซฟมาแคปรูปหน่อย
มันเดย์เช็คชื่อหน่อย
ถึงจะได้
ฮัลโหล
15ป่ะ
โอเคโอเค
15
เราเสียงดังไหมพี่
ฮะ
ไม่ดัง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 
ฮัลโหลเพื่อน ดังไหมเพื่อน
ไม่ดังไม่ดังไม่ดัง
โหลบ้านแจ็คบ้านแจ็คเช็คชื่อหน่อย
บ้านแจ็คบ้านแจ็ค
ฮัลโหล